อัปเดตสถานการณ์ข่าวความเคลื่อนไหวกันสำหรับประเด็นข่าวร้อนประเด็นข่าวดังประจำปีนี้ นั่นคือคดี The Icon Group นะคะ และแต่หลายคนเห็นคดีนี้แล้วต้องบอกเลยนะคะ ยอมรับเลยว่าคดี The Icon Group นั้นมีพลังทำลายล้างสูงนะคะ ไปกันทุกวงการเลยนะคะ วงการดาราวงการนักร้อง ทั้งเป็นนักร้องจริง ๆ หรือว่านักร้องเรียนด้วยเนี่ยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงบรรดาจิตอาสานักเคลื่อนไหวทั้งหลาย ไปถึงวงการนักการเมือง ส่วนว่าจะไปถึงวงการเทวดา แต่ว่ามันเป็นคำเปรียบเทียบนั่นเองเนี่ยนะคะ ก็ไปถึงเหมือนกันเทวดาสคบเทวดานักการเมืองเทวดา แต่ละพรรคการเมืองไม่ได้มีพรรคเดียวด้วยนะคะ นี่กลายเป็นเรื่องที่มันลามไปหมดเนี่ยนะคะ ถามว่าจะสามารถดำเนินการได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับคดีนี้นะคะ ก็เดี๋ยวต้องตามดูกันนะคะ ว่าพิสูจน์ฝีมือของทางเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งตำรวจด้วยปปงด้วย รวมไปถึงทางด้านของ DSI ด้วยนะคะ ว่าจะสามารถมีล็อต2นะคะดำเนินการเอาผิดได้หรือไม่ และที่สำคัญเนี่ยหลายต่อหลายคนบอกว่า เข้าไปอยู่ในเรือนจำมีออเดอร์ทยอยออกมานะคะผ่านทางทนายความก็ทำหน้าที่ในการทั้งให้กำลังใจคนที่อยู่ข้างในบอกต้องเย็นให้พอรอให้เป็นและรอวันเอาคืนโอ้ถึงขนาดนี้กันเลย จะเอาคืนใครกันบ้างก็ว่าไปตามออเดอร์แต่ละออเดอร์ที่ถูกส่งออกมานะคะมาตามดูกันค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ทั้งออเดอร์ด้วยแล้วก็รวมไปถึง list ขบวน อักษรย่อทั้งหลายเนี่ยนะคะทยอยออกมาจนจะจำกันไม่ได้อยู่แล้วว่ามันมีกี่อักษรย่อเพราะว่าตัวละครมันเยอะเหลือเกินนะคะเอาล่ะตามดูกันเพราะว่าคดีนี้ถือเป็นคดีที่สำคัญ จนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยนะคะท่านบอกว่าในคดีเรื่องของทนายตั้มเห็นไหมคะเนี่ยมันลามไปจนถึงวงการทนายอีกด้วยเหมือนกันเนี่ยนะคะ บอกว่าเหตุผลในการที่จะโอนคดีของทนายตั้มฉ้อโกงเนี่ยนะคะไปให้ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วยเหตุที่ว่าคดีนี้มันมีความซับซ้อนแล้วก็มูลค่าความเสียหายสูงส่วนว่าจะออกหมายเรียกหมายจับหรือไม่นั้นมันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะคะท่านก็บอกว่ากรณีที่มีคำสั่งให้โอนคดีที่มีผู้เสียหายแจ้งความเอาผิดนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มฉ้อโกงเงิน 71 ล้านบาทจากสภ.ปากช่องจังหวัดนครราชสีมาส่งมายังกองบัญชาการปราบปรามนะคะขออภัยกองบังคับการปราบปรามให้มารับผิดชอบโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านบอกว่าเพราะว่าเรื่องดังกล่าวนี้มีความสลับซับซ้อนแล้วก็มีมูลค่าความเสียหายนั้นสูงทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 จึงเสนอเรื่องมาและเมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่ามีเหตุผลเพียงพอที่ตำรวจสอบสวนกลางจะเข้าไปดำเนินการสืบสวนสอบสวนจึงได้อนุมัติให้ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางดำเนินการต่อ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าทราบว่าทางพนักงานสอบสวนได้มีการสอบปากคำในส่วนของผู้เสียหายแล้ว ส่วนจะเป็นการเชิญมาหรือพนักงานสอบสวนไปสอบปากคำเองนั้นขอตรวจสอบก่อน แล้วก็ที่ว่าจะมีการเชิญทนายตั้มซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหามาให้ปากคำหรือไม่ ก็เป็นกระบวนการสอบสวนอยู่แล้ว หากพบว่ามีความผิดชัดเจน เข้าองค์ประกอบความผิดหรือความผิดเป็นไปตามฐานใด และสามารถเรียกมาสอบปากคำก่อนได้เหมือนคดี The Icon Group หรือสุดท้ายอาจจะมีการพิจารณาออกหมายเรียกหรือหมายจับขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน นอกจากนี้ก็ย้ำว่าเรื่องนี้เมื่อมีการกล่าวหาก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง หรือพฤติการเข้าข่ายความผิดตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่ ไม่มีอะไรที่ต้องน่าวิตกกังวลอะไรนะคะ ส่วนกรณีที่ผู้ถูกกล่าวหาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงจะต้องมีมาตรการหรือว่าต้องกำชับอะไรกับพนักงานสอบสวนเป็นกรณีพิเศษหรือไม่ แล้วก็รวมไปถึงป้องกันการหลบหนีหรือไม่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าเรื่องดังกล่าวนั้นต้องรอบคอบรัดกุม อีกทั้งเรื่องการป้องกัน หากมีพฤติการหลบหนีก็เป็นหน้าที่ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ ว่าจะมีการจัดชุดป้องกันหรือไม่ แต่ว่าที่ผ่านมานั้นก็มีมาตรการในการป้องกันอยู่แล้วค่ะ